เอาเด็กตูดบิดหน้าหงิกมาอวดครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ แค่โดนฉีดยาเอง จิบจิบ ดูท่าขวัญซะก่อน เซ็กซี่ไม่เบาเลยใช่ไหมคะ ที่เห็นกอดแม่น่ะ ขวัญไม่ได้กอดแม่นะ แม่กอดขวัญต่างหากล่ะคะ ขวัญไม่ได้กลัวจริงๆ คุณหมอบอกว่าสุขภาพของขวัญน่ะดีมากๆเลยค่ะพี่ กำลังอ้วนท้วนสมบูรณ์ มีสัดมีส่วน กำลังสวยเชีย แบบนี้แหละดีแล้ว หุ่นกำลังดี ขวัญไม่ได้โม้นะ อ้อ ลืมบอกไป พรุ่งนี้หวยออก ดูเอานะ เผื่อจะได้กินหนม เอามาแบ่งๆกันบ้าง สักบาท2บาทก็ยังดี ถูกหลายคนก็หลายแสนอยู่นา ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ หลังจากฉีดยาเสร็จ แม่ก็พาขวัญกลับบ้าน ขวัญก็จะดีดดีดหน่อยๆ อาจจะเพราะฤทธิ์ยา ไม่ใช่เพราะขวัญซน เอ แล้วขาเราเป็นอะไรเนี่ย ทำไมอยู่ไม่นิ่งเลย ดูสิ ทำตัวเป็นแมวเป็นหมาไปได้อยู่ไม่นิ่ง เราเป็นเสือนะ อย่าทำแบบนี้สิคะคุณขา อุ๊ย เกือบตกโซฟาอีกแล้ว ดีนะที่ขวัญเริ่มเก่งแล้ว ไม่ตกแล้วล่ะ พี่ๆไม่ต้องแช่งขวัญเลย สิ้นเดือนแล้ว พี่ๆอย่าลืมช่วยเพื่อนขวัญในโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะ จะให้สถานีไหนก็ได้ เพื่อนเพื่อนขวัญจะได้อิ่ม ส่วนขวัญยอมอดก็ได้ ขอให้เพื่อนอิ่มก็พอ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งได้ที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ